สวัสดีค่ะ ย่ามาอั่นเอาควายเอางัวมาล่ามซอยปู่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ หลังจากล่ามงัวล่ามควายแล้วก็สิไปเบิ่งอั่นพวกช่างเพิ่นอั่นปูกระเบื้องแล้วก็ทาสีเนาะค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวจั่งสิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตอนนี้มาถ่ายหม้องอั่นหญ้าก็บ่มีพี่น้องเข้ามาทางห้องอั่นใต้เรือนย่านี่ล่ะค่ะนี่ มันก็พอได้มีเล็มแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ออกไปทางหัวโลกผู้พันมันก็บ่อยากมีแล้ว ลัดมันไว้ก่อนเด้อเฒ่า เอาเสือกยายมันอยู่มันก็นี่อยู่ควายนั่น ควายวะเอายายไว้อยู่นี่มันก็นี่แหละมันก็พอได้เล็มอยู่ มันสิบ่ขึ้นไปสวนประเพงบ่บ่เนี่ยอันนั้นเด้อนั่นงัวนั่นไปลัดงัวก่อนนั่น ถ้าถ้าผูกผูกผูกมันก่อนอีกก็ลงใหญ่น่ะผูกมันก่อน พุละยายไปทางพุละทางควายไอ้ซาดพุละ เออนั่นล่ะเฮายับไปพุ่น เอาไปผูกใต้ไร่นาพุ่นละควายนั่น สี่โมงเช้าค่ะเพื่อสิแล้วจาก น้ำเฮือนกินข้าวกินน้ำเนาะค่ะเนาะเพื่อสิลงมาก็จนสวย หลังจากผูกงัวผูกควายแล้วย่าก็สิกับปู่ก็สิไปอั่น เบิ่งเขาเฮ็ดนำวัดค่ะ สิอัปเดตให้พ่อพ่อแม่แม่เบิ่งเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ หลังจากไปล่ามงัวล่ามควายมาแล้วก็เลยมาเบิ่งเนาะมาเบิ่งช่างเพิ่นเฮ็ด นำวัดอีกค่ะ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกค่ะ นี่เพิ่นก็คือเพิ่นงัดกระเบื้องออกเนาะค่ะเนาะนี่ งัดกระเบื้องออกเพราะว่าหม้องนี้มัน มันเงิบหมดเนาะค่ะเนาะ มันเงิบหมดเพิ่นก็สิ ซ่อมแซมอัดให้มัน ให้มันบ่เป็นรูค่ะ เพราะว่าจักมดจักปลวกเนาะแต่ว่ายาอั่นฆ่าปลวกเพิ่นก็ทั่งลงไปนี่ล่ะค่ะแต่ว่าก็สิ เพิ่นรับประกันไว้ปีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ภายในปีหนึ่งเพิ่นก็เที่ยวมาดูแลให้ จนครบปีค่ะมันขึ้นอีกปลวกก็ได้ นี่ค่ะ เก็บของขนของออกมาไว้ศูนย์กลางเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ ก็เพิ่นก็คือยาไปเนาะค่ะเนาะ ยาไปยาไปหม้องมัน หม้องมันร้าวเนาะค่ะเนาะนี่ ยาไปแล้วเพิ่นก็จั่งสิเอาสีทาอีก ยาไปนำขอบหน้าต่างนำขอบเสา นี่เนาะค่ะ เอาอีกค่ะ
มันหูใหญ่เนี่ย หูใหญ่ ก็กินไข่ครับ
สร้างอยู่บ้านก็ พ่อมานะเฮ็ดนำเพิ่นค่ะ ให้พ่อมานะมาเฮ็ดนำเพิ่นนำน้าเพิ่น นำลุงเพิ่นก็เอาไทเจ้าของนี่ล่ะค่ะ คันไทผู้อื่นเพิ่นก็สิเอาแพงกว่านี้เนาะค่ะเนาะ เอาไทเจ้าของพอได้ว่า อั่น หยวนหยวนค่า อั่น จ้างลงแหน่ คันเอาผู้อื่นมาเหมามันก็เพิ่นก็สิเอาค่าแรงไปหลายกว่านี้ ก็เลยเอา อั่น กรรมการอยู่นำกันนี่ล่ะค่ะเฮ็ด ผู้เพิ่นเป็นช่างแหน่
เป็นไรอ่ะ
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ